หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
จริงๆก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยแหละครับผมว่าที่เราได้เล่นเป็นบททหารเพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ชอบดูแบบ หนังแอกชันอยู่แล้วไงครับ
อืม
ก็ดีใจที่เราได้พอโตขึ้นมาได้ลองแบบเล่นหนังแบบเป็นทหารดูก็เท่ดีครับ
อืมล่าสุดเห็นว่าไปเก็บแบบว่าไปคัดเลือกทหารอย่างนี้ก็คือขอผ่อนผันไปก่อน
ครับ ใช่ ผ่อนผันไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ก็เรียนอยู่ครับก็เลยเราเองก็ยังไม่สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ก็เลยให้
อืม อืม
ABAC ช่วยผ่อนผันไปก่อน
เห็นว่าเราเรียนค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน
ก็หนักอะครับคือเราก็เหมือนเรียนมาตลอดเวลาคือเรียนไปด้วยทำงานด้วยมันก็ค่อนข้างจะยากที่เราจะทำทั้งสองอย่างพร้อมๆกันแต่เราก็ต้องทำให้จริงๆมันก็ทำได้นะครับแต่มันก็จะเหนื่อยนิดหนึ่งแต่ว่าก็ ก็พยายาม เรียนให้เต็มที่เท่าที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
สำหรับเจมส์ยังติดตรงไหนอยู่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการเรียน
จริงๆก็ไม่ติดนะครับก็แค่ติดแบบเรื่องแบบว่าอาจจะลงหน่วยกิตไม่เยอะเท่าคนอื่นเท่านั้นเองครับเพราะว่าเราเหมือนด้วยคิวงานคิวละครมันต้องแบบแบ่งชัดเจนไงครับเราก็แบ่งเต็มที่เต็มที่ที่สุดของ1วันมันก็อาจจะได้ประมาณหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ถึงที่คนอื่นเขาเรียนเท่านั้นเองครับ
พอเราเห็นว่าคิวงานเราค่อนข้างแน่นอย่างนี้เราหาเวลาไปแบ่งการเรียนยังไงครับเจมส์
ก็แบ่งให้ชัดเจนนะครับก็คือ
อืม
สมมุติครึ่งหนึ่งของอาทิตย์เรียนครึ่งหนึ่งของอาทิตย์ถ่ายละครทำงานก็เป็นอย่างงี้ไปเลยครับแล้วก็เป็นอย่างงี้มาตั้งแต่รณพีแล้วครับ
เจมส์ค่ะตอนนี้ปีอะไรแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ขึ้นปี4ครับผมปี4เทอม1ซึ่งก็เรียนไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็เทอมหน้าก็เป็น Summer แล้วก็เป็นเทอม2ครับ
อันนี้คือจบ4 ปีเลยไหมคะตามที่ตั้งใจ
จบ จบครับแต่ผมต้องรับเทอมหน้าปีหน้าครับผมไม่ทันไม่น่าจะเป็นน่าจะรับเทอมหน้าถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดครับผม
อีกปีหนึ่ง
อืม
เท่าที่ plan ไว้กับอาจารย์นะครับผม
ตอนนี้เราก็ทำโปรเจกต์อยู่ปะเจมส์หรือว่ายังกำลังเพิ่งเริ่ม
ก็ เรียนพวกวิชาท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยพวกวิชาท้ายๆของปี4ก็เรียนไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็
อืม
plan ไว้กับอาจารย์ว่าน่าจะเป็นปีหน้าครับผม
อืมพอจบแล้วแบบนี้เราเล็งจะเรียนต่ออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ต้องดูครับก็ต้องคงจะถามทางพ่อแม่ว่าเอออยากให้เรียนต่อสาขาไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ถ้าเกิดท่านอยากให้เรียนเราก็เรียนได้ครับ
คือเราตามใจคุณพ่อคุณแม่
ก็ผมเชื่อว่ามันทำได้แล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีต่อเราด้วยถ้าเกิดเราสามารถเรียนต่อด้วยแล้วก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่อยากให้เราเรียนอะไรยังไงเคยคุยกันบ้างไหม
ไม่ได้คุยกันมากแต่ว่าเหมือนผมเองก็ ต้องถามท่านอีกทีว่ามีอะไร plan ไว้ในใจหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับแต่คือถ้าเกิดมีเราก็เรียนได้ครับ
อืม
เราไม่อยากจะหยุด เรียน มาแล้วมาพักทำงานอะไรอย่างงี้ไหม
ทำงานมันก็คงมีช่วงนั้นแหละครับช่วงที่เราอาจจะแบบ
อืม
จบแล้วก็ได้ลุยงานเต็มที่เลยอยู่ช่วงหนึ่งแต่ผมเองก็อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องอนาคตผมก็ยังตอบอะไรมากไม่ได้ครับ
อืม อืมเจมส์แต่เจมส์แอบนอยไหมครับที่แบบเกรดเฉลี่ยเราไม่ได้ดีเท่าที่ควรเพราะว่าเราต้องทำงานด้วยอะไร
โอ๊ยผมเป็นคนเรียนไม่เก่ง <chuckles> ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกรดเฉลี่ยของผมอยู่ในระดับที่มันอยู่ตอนนี้ผมเองก็ happy มากแล้วครับมันไม่ได้แบบ
อืม อืม อืม
คือมันดีกว่าตอนที่ผมแบบ เรียนอยู่ high school ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมทำงานแล้วผมมีความรับผิดชอบมากขึ้นเกรดเฉลี่ยผมก็ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ดีใจครับ
อ๋อ อืม แต่ก็ไม่ตกใช่ไหมครับ
ไม่ตกอยู่ที่เดิมมา
อืม
ตั้งแต่ปี2แล้วครับ <chuckles>
อื
สามเท่าไหร่คะเจมส์
ม
ไม่ถึงครับผมแต่ว่าเกือบๆครับ
ต้องขยันมากกว่าเพื่อนเลยไหมคะ
ผมว่าต้องนะเพราะว่าเหมือนเราด้วยความที่เราไม่ได้เข้าคลาสมันก็จะยากด้วยแล้วก็วิชาที่เราเรียนก็มักก็ค่อนข้างจะยากด้วยหลายๆวิชาอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าเรียนตลอดเวลาเพราะ
อืม
ABAC เขาก็จะค่อนข้างจะ strict ในเรื่องนี้ครับ
อืม
ใช่ครับ
ปีนี้จะได้เห็นคิวถ่ายแบบเซ็กซี่ไหมครับเจมส์
ปีนี้เหรอครับ
อืม
ไม่มีแล้วครับ <chuckles> ไม่ได้
ไม่มีแบบถอดเสื้ออะไรชุดว่ายน้ำเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ผมว่าไม่มีนะครับเพราะว่า
เพราะว่าหุ่นเราก็แบบเออเข้าขั้นอยู่เลย
แต่ว่าอันนี้ก็ มันแล้วแต่ทางผู้ใหญ่รับงานให้เราด้วยแหละครับผมเองก็
อืม
ไม่มีสิทธิ์มารับงานตรงนี้ครับ
แต่มีติดต่อเข้ามา
ผมไม่รู้ครับต้องถามพี่เอดูครับ
อืม อืม
ต้องถามพี่เอกับพี่แอ๋ว
อยากไหม
ตอนนี้ผมเองถามว่าผมก็ยังรู้สึกเขินๆอยู่นิดหนึ่งผมเองคงยังไม่อยากเท่าไรครับ
อ๋อ อืม
เพราะในละครเองตัวเองก็ยังเขินอยู่เลยครับตอนนี้
เออ
ครับใช่ก็เลยก็คงจะให้เป็นเรื่องของเวลาแล้วก็ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ดีกว่าว่าให้ท่าน
อืม
ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีฟิตหุ่นบ้างไหมคะสำหรับเรา
ก็มีครับก็คือไปช่วงนี้ก็ ฟิตหุ่นมาตลอดเวลาแล้วก็เรียนคิวบู๊ชกมวยมันก็ต้องทำหุ่นให้มันเป็นพ่อเหมให้ได้ครับตั้งแต่เด็กยันโตมันก็มีแบบพัฒนาการเราอยากให้มีคนดูเห็นพัฒนาการของตัวละครนะครับก็เลยค่อนข้างจะเต็มที่กับเรื่องนี้มากครับ
ฟิตเนส อืม อืม อืมแสดงว่าแฟนๆอาจจะได้เห็นแบบเจมส์ถอดเสื้อนี่คือยากเลยใช่ไหมครับ
ในถ้าเกิด
โชว์หุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แฟชั่นก็ต้อง ผมว่าเป็นเรื่องของอนาคตก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับผม
ดูในละครก่อน
ครับตอนนี้ก็ดูในละครไปก่อนแล้วกันครับผมแต่ว่าก็ ยังเด็กอยู่ด้วยแหละครับ
เออ
เออ <chuckles> ก็ยังเขินๆอยู่ครับ
อืมโอเค
งานเยอะขนาดนี้เรื่องหัวใจอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ครับตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ครับผม
มีสาวๆเข้ามาบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
<chuckles> ก็มีแต่เพื่อนๆกันตามมหาลัยตามโรงเรียนเก่าๆอะไรเงี้ยครับก็ยังเจอกันบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ เหมือนไม่ได้คุยอะไรกันแบบนั้นครับก็เป็นเพื่อนธรรมดาครับผม
เราไม่อยากที่จะแบบโฟกัส
ผมยังไม่ได้มองยังไม่ได้ซีเรียสไปถึงเรื่องนั้นด้วยเพราะรู้สึกว่าเหมือนเราทำงานแล้วเราถ้าเราจะมีเราก็ไม่มีเวลาให้เขาด้วยอะครับเราก็เลยรู้สึกแบบมองมุมกลับแล้วก็คงจะแบบ มันก็คงจะเป็นอะไรที่ก็ไม่ค่อยแฟร์อะไรนะครับแล้วเราเองก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้รีบครับถ้าเขาจะมาเขาก็จะมาเองครับ
ผู้ใหญ่เบรกเราไหมคะว่าห้ามมีนะ
อืม
ไม่ได้เบรกครับเพราะเขารู้ด้วยแหละครับว่าเพราะพี่เอคงรู้ด้วยแหละครับว่าผมเป็นคนแบบไหนแบบไม่ได้รีบไม่ได้อะไรอย่างงี้ด้วยแหละครับเขาก็เลย
อืม
ก็ปล่อยๆอยู่เหมือนกัน
อืม
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424